ต่อไปก็เตรียมหลุมปลูกนะครับโดยคุณโฟกัส
ตรงนี้
นี่ครับ นี่ฮะแทงไว้เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดลง แล้วเราจะเอาเมล็ดลง
เจอแล้ว
มาก็ได้
เอามาคนหนึ่งนะ เอามาหนึ่ง
นะครับด้วยการทำ
ไอ้อ้วนมันจะมานั่นน่ะ
นะครับอ้าวน้องตัวเล็กก็มาด้วยเหรอเนี่ยโอ้มาแล้วมาแล้ว ช่วยพี่ก็ทำปลูกฝรั่งแล้วจะปลูกข้าวผลไม้นะครับ มาดูแล้วเด็กๆชอบเลยชอบใหญ่เลย ชอบใหญ่เลย
ฮะ
ไอ้อ้วนอยากกินนะ
ชอบใหญ่เลยสกปรกนะจ๊ะจะจับนะ
ไอ้อ้วนอยากกินนะ
สกปรก
ไอ้อ้วนจะ
มานั่งตรงนี้มานั่งกับแม่นี่มา ดูพี่ดูพี่
แทงตรงกลางแทงตรงกลางไว้แทงตรงกลางไว้ แทงลงไปเลยคุณกัดนี่เนี่ยแต่ไม่ต้องลึกมาก ประมาณนั้นแหละแทง
บายบายอ้วนบายบาย
แทงนะครับ นี่คือการทำก็กล้าเมล็ดฝรั่งนะครับฝรั่งตอป่า
พี่ชายอะ
นะครับ ก็ได้ที่สวยกันเลยนะครับ
ปลูกฝรั่ง
เขาโตหนู